ไปอ่านมาก็สิใส่ยอดวิวบักแบงนิ้วขาดแต่ยังบ่ได้บ่5,000เลย
โอ้ยแต่อย่าไปหาใส่นิ้วขาดเลยมัน บอกเจ้าดิ
บ่ได้ว่านิ้วขาดมีแต่ว่าโอเคมันก็บ่
บ่เขียนซื้อบ่ได้เลย
บ่ บ่ได้เกี่ยว มันบ่ขมเลย
หวาน
มีแต่อุบัติเหตุซื่อ
แต่มากี่บาท กินปลา ก็ยังต้องกินสีนั่น
สวัสดีครับพี่น้องที่สาวน้อยเป็นแพงครับ
สะระแหน่
บ่นี่
ตอนนี้บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
ฝากน้ำนะครับ
ก้อยปลา
บี้กินคำใหญ่แท้
ขออนุญาตบาดคำนั่งสูงกว่าหมู่เพราะว่า
บ่
เข้าเสีย
มันแซ่บเนาะ
เข้าเสีย
เขานั่งสูงเหมือนคนนี้มา
บ่
นี่ครับกินกับ บอมหน้าก็บีครับกับพี่อั่งเปาครับ แต่ข้างๆนี่บ่แม่นไผครับ ซุปตาครับ
สวัสดีครับ นี่แหละซุปตา ซุปตา
ซุปบักมี่ครับ
เราบอกผิดหูเขาได้ซุปตาเลย
ว่าแม่นเพิ่นผมขี่ไอ้เอามาเดียวขี่รถหลังเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นรถบอสนะ
บ่ฮู้เลย
อุ้ย ผมนึกว่าแต่ฮู้เลยขี่หนีเลยแท้ขี่หนีเลยมันแต่มันขี่ปกติของเขา
ต้องถามว่าไปอยู่ไสเบิดมือ
กินเหล้าลาบ
ต้องถามว่าอยู่ไสเบิดมือปุ่นของงานของ4 โมง ไปปีวิเวกวะ
ก็ไงนั่นก็ได้ขี่รถมาหาเนาะ
ปีวิเวกเนาะ
เฮ็ดหยังเหรอวะ งานมาหลักของแล้ว
ไปปีวิเวกในสวนเนาะ อาบน้ำในสวนเขาเบื่อ
เราจะไปนอนใส่ห้องใหม่
หอมนี่
ว่าเป็นที่ทาง
มีกะเพรามาให้
เป็นสาธารณะสาไง
พูดแล้วกินเป็นหวานๆนี่บ่ต้องไปกินยาเลย
แซ่บเลยสุดยอด
ธรรมดาคน
อันนี้ฝีมือพ่อมาก
เป็นคนแปลกหน้าก็ต้องทำธรรมดา
แม่นแม่นแม่น
มา
ไปทางนี้นอนได้ ปลาเห็ดต้มครับ
แต่ว่าอันนี้นี่ ผมมักเลยเด็เพราะว่าผมมักกินขมนี่คือ ยอดเลย
แถมหน่อยซื้อ
อย่างแถม
ที่แต่เขาว่าจะขายเราเป็นซื้อปลาสองตัวเขาแถมผู้สาวตัวนี้
ไอเอาผมมันมักไปซื้อที่เขานี่นะปลานิ่นที่เขา
คั่วแล้ว
เขาคั่วแล้วเขาบ่ขายดอกเขาให้เลย
ทำทาเป็นตัวว่า
น่ากินพอ
เดี๋ยวมันกิน
มาออมยังสี่ดอก
ของแซ่บเลยสิบอก เอาพวกใส่ตำๆมันบอกโอ้แบบนี้แหละแต่ว่า อันนั้นก็ต้องแบบนี้เขาจะ
ตัวห้องพ่อได้เอาถ้าลังถ้าปลานิ่นลังหมองเลย ใส่มันจะดำอันนั้นบ่เอาแต่อันนี้มันใส่ขาวไหม ใส่เป็นสีขาว
มาไหมครับ
ครับผม
มาแล้วก็ปลาหน้าปลาเดียวดิ เดียวสิสอง
ถือปลั๊กไฟ
ครับไป
เดี๋ยวแก้มผมกินครับของกันโอ้
มา สีปลาถ้าเจียวไม่หำปลา ใส่
เขาว่าแข็งดีไหม
แข็งดีหรอ
มันบ่แข็งนั่นเดียว ก็ได้ยัง
ต้มปลาเลย
สเปรย์สเปรย์
โอ้พี่น้อง พี่น้องไรครับ
อืมปะเตะด้วยเนาะ แม่นบ่
กูประมาณ
ปะเตะ
นาฬิกาบ่
อืม
บ่ละ
ว่า
อันนี้ตก
ปาเตะ แม่นปาเต็ก
นิ่น อันนี้ก็นิ่นที่ว่า
ของยี่ห้อปาเตะ
เอาก้อยแล้วเนาะ
มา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 
สดน้ำมันห่อน
เอาครับเอา
มามา
หลับป้าหลับป้า
มา
ไม่ใส่
มาพ่อ
โอ้เบาเอกแล้วอาบน้ำแล้วตัวนี้
นี่ปลา
มันแน่น
ยังอยู่
โอ้ยวันนี้จะทันงานกินมัน เปิด อันนี้ยังโมเมนพระเอกนะครับ
ปาด ปาดยังอีก
คันเป็นพระเอกต้องไปบวชก่อน
ไปบวชก่อน
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เพราะว่าเป็นชื่อเอก
ปาโกใจเย็นปาโก
เดี๋ยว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 ไปออก
ก็คือว่ามานั่งนี่ย่างเบื่อกันเด้
โอ้
ปลาโกด ไก่ไก่เรียบ
โอ้ย ตายฮะสวัสดีครับเดี๋ยวออกช่องแง่เลยผม
เออ
ตรงนี้
แม่
ว่าอิ่มดอกยาดอกจ้ามาอิ่ม
โอ้ย ก็คือไรเพราะว่าใช้สุดเผ็ด
เอาเขายำแรกครับเขาแรก
นั่งนี่โอ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
แตกเราดิเอาไปสอบมาได้สุดสิผม
เอาทางคุณแม่มาอีก
เอาผมบอกอัน
มาไอ้มาพี่
เรา เอาเลย
ผมนั่งผมเก่งยิน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับไอ้มอนไอ้มอนกากกากกาก
ไอ้หมอดอยู่ในอันกับกีเจ้ามีน้ำบ่
ว่างหยุดดอนมดแดงมี
มี
หลับกันมือหลับน้ำ
วีรกรรมดินี่
ไม่อย่างคือว่า
ไอ้หมอดเกิน
ปล่อยปลามัน
วีรกรรมอ๋อ มันอยู่สองไหน
โอ้ผมลงเลี้ยวเนาะ
คลิปนะ ลงเรียวไม่เปลี่ยนบ่ โอ้เขาไหนเบิ่งบ่เขาด่าบ่
ไปเบิ่งเอาเอง
เรื่องทางเวทีเลย
ว่ามันร้านขายน้ำ
โอ้ตอนห่อคืนนี่เท่ขนาดวะ
เออแม่นบ่ได้เบิ่งอยู่แม่นบ่
เบิ่งอยู่
เนี่ยขีปุ่นเข้าตาผมเต็มเนาะมือสองมือเนาะมือหนึ่งถ่าย YouTube มือหนึ่งไลฟ์สดเนาะ
ไม่ได้ของ
วันนี้ห่อมาปั๊บใส่เต็มตาผมตึ้ม
บุละคำสองคำครับ
จักสิปัดจังไหน
แซ่บครับ
เบบี้เบบี้บอเบบี้
ไปลูก
ไม่ใช่ใบพัดพยุงโตเนาะครับ
เอาว่าใส่ชุดเพชรบ่งาม
ต่อไป
คือจังสุมือใส่งามเนาะ
เพราะอันเจบี้ไหม
แซ่บอีหลีครับ
ได้น้อง
โทษ
น้ำกันเนาะ
กิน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 
กินน้ำกันเลยครับ
กินน้ำกันตัวกินน้ำกันตัว
เตรียมคนมือ
นี่แหละอาหารที่ สุดยอดเลย
พวกทหารฝรั่ง
ความมันนี่มันออกมาจากอันนี้มันเองเลยเนาะครับ
ไหนเปิดว่ายัง
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เปิดยังเบิ่ง มาเอาเบิ่งเนี่ย
มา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 กินน้ำกัน
ต้องใส่อันนี้จักหน่วยหนึ่ง
มาซื้อค่ะ
ของแท้
ดีกว่า
ดีกว่ากาแฟ ดีกว่ากาแฟหรือไง
ใส่เข้าไปปลาช่วงเลย
เราไปทำหมดกลายเป็นรถยูทูบเบอร์ไปแล้ว
ผมบาง โอ้ย
เป็นตามีมีดเนาะพอเนาะเฮ็ดออมแบบ สุดยอด
กินเจียวเอาเจียว
เขาเอื้อนว่าอุ ออมใส่ปลาพี่น้อง
อู้ร้านค้าไหม เนื้อออกยังงามเลย ขายมาอยู่ เนื้อ
นี่หยัง
เนื้องัว
เจ้าคือกะย่างมาแต่ตัว
โอกาสยังไว้ตัวในโล280
เดี๋ยวโฮมเดี๋ยวโฮม เดี๋ยวโฮม ยกของมาจากปั่นนะ
เดี๋ยวพอบีบให้กลับไปซื้อมาไม่อยาก
เขาลัง
แต่ละจกมามาใส่นี่ละจกมาจกใส่มือมาน่ะ
ซอยจุ เนื้อแดงงามเลย
หัวจกใส่มือมาจิ้มลงนี่ซื้อ
ว่าตื่นอีหลีเลยบ่ ทั้งหมดตื่นอีหลีเลยตื่นกว่ากาแฟอยู่
เดี๋ยวพี่ ไปป่ามา
เอามาแม่
มามามา มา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 
มา
เอาละพี่น้อง
แซ่บสีปลาเว้ย
เสียบน้ำกัน ลำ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 ดิ
อันมาถึงแล้วว่า จุ่มมาตัวเอง
ผมธรรมชาติผมดีมั้ย
พี่น้องคือสิฟังหมดแล้วเนาะหมดมือเนาะมื้อนี้เพลงอีหลานเนาะอุ้ย
เตะไปเลย
ถึงหนึ่งมาแรง ในหมวดทั่วไป รอรุ่น หนึ่งมาแรงในหมวดเพลง เดี๋ยวผมสิเบิ่งว่า
เอาเลยสิ เนียนเลยเนียนเลย โอ้ยมันเสียบ
มาไหม
เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บไหมแซ่บไหม
กินของน้องกัน
จงกะ
มาศรีสะเกษเนี่ยต้องไปไปมามา
ใช่ละแก้ว
ที่บายเหรอ
สิบายเอาคือว่าสิบายสิบายจะได้มันขอเขา
ไปแล้ว โฮบบายโฮบบาย
หกบาย
ซีโบกับซี่ก็คือกัน
หกบายไปว่ากินข้าว
กินข้าว ซีใบก็กินข้าว
สีบายนี่สีบายนี่ก็ประมาณแต่ว่าเที่ยงกว่าๆสีบาย ใกล้ๆ
ปะนั่นน่ะ
สีบายนะ
ได้เสย
เที่ยงกว่าๆนี่ละ
ตีบายเฮ้ย
สีบายอยู่ แปลว่ายังยิบไปเนี่ย
คำเบาของคนเล่านี่ยากเลยเนาะ ย่ำเศร้าๆนี่โอ้ยจักสิเศร้าไปไสเนาะ
ผมช่วยเขาว่างได้ก็จ้าด้วยสิ
จะโดย
จะดู
ฮอด
แล้วอันนี้เนี่ย เมียนปะ
เมียนพระแปลว่ามีเงิน
บ่เมียนปะ
เมียนปะ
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 เนี่ยไป
เมียน
เมียนบ่ไอ้
เนี่ย
เมียนบ่มาแรกเมียนปะ เมียนไปเมียนศูนย์แล้ว
ยังยังยังฝุ่นเคยเจ็บอยู่เมียนเคย
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
จำรถ
อย่าลืมนะครับวันที่2ถึง